สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เลยนะคะ ในช่วงวันที่ 11 ถึง 17 มกราคมนะคะ ว่าดวงชะตาของแต่ละวันจะเป็นยังไง เราก็มาเริ่มที่วันแรกนะคะ คือวันอาทิตย์นะคะ การงานของคนวันอาทิตย์นะคะ ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วก็มีความสุขในที่ทำงาน นะคะ ส่วนการเงิน ก็มีให้จับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนสุขภาพ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เตือนคนวันอาทิตย์นะคะ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ก็ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ของคนวันอาทิตย์ในช่วงวันที่ 11 ถึง 17 มกราคมค่ะ ไปนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ การงานของคนวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะคะ ไม่มีความ สบายใจหรือว่าวิตกกังวลนะคะ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงานนะคะ ก็ คนวันจันทร์ก็สู้ๆนะคะ ส่วนการเงินก็มีอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ ทำให้คนวันจันทร์เนี่ยต้องเสียเงินเสียทองในสัปดาห์นี้เยอะมากๆนะคะ ส่วนสุขภาพก็ ถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ การงานแย่ การเงิน แย่นะคะ ส่วนสุขภาพก็โอเคนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆ ของคนที่เกิด วันจันทร์นะคะ ในช่วงวันที่ 11 ถึง 17 มกราคมค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในสัปดาห์นี้การงานของคนวันอังคารค่อนข้างที่จะมีเรื่องให้ต้อง วิตกกังวลเป็นอย่างมากนะคะ ไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ระวังเรื่องการถูกคดโกงนะคะ การโกงกันเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนสุขภาพก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ดวงคนวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ การงานก็มีเรื่องให้ต้องวิตกกังวล การเงินก็ให้ระวังเรื่องการถูกโกงนะคะ แล้วก็สุขภาพก็ ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ แสดงว่า ทั้งการงาน การเงิน แล้วก็สุขภาพนะคะ คนวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ สำหรับคนเกิดวันอังคารค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในสัปดาห์นี้การงานการเงินของคนวันพุธอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะคะ การงานก็มีคนคอยสนับสนุนนะคะ ส่งเสริมแล้วก็งานก็ประสบผลสำเร็จด้วยนะคะ ส่วนการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วน สุขภาพคนวันพุธให้ระวังเรื่อง การทะเลาะเบาะแว้งนะคะ หรือว่าอุบัติเหตุนะคะ ก็ น่าเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของคนวันพุธนะคะ เพราะว่าติดไพ่ที่ ค่อนข้างแย่นะคะ การงานดี การเงินดี สุขภาพให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ แล้วก็การทะเลาะเบาะแว้งนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะสำหรับคนที่เกิด วันพุธนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนวันพฤหัสนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ การงานของคนวันพฤหัสนี้มีความสุขมากนะคะ แฮปปี้นะคะ ประสบผลสำเร็จนะ ส่วนการเงินนะคะ ให้ระวังเรื่องการถูกคดโกงนะคะ การโกงเงินหรือว่าการโดนขโมยเงินนะคะ ส่วนสุขภาพก็สุขภาพแข็งแรงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ในสัปดาห์นี้ของคนวันพฤหัสนะคะ การงานดี สุขภาพโอเค ส่วนการเงินนะคะ ให้ระวังเรื่องการโดนถูกขโมยของหรือว่าขโมยขึ้นบ้านอะไรนะคะ ก็ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ การงานของคนวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน มีปัญหากับเจ้านายนะคะ ก็ถือว่าหนักพอสมควรเลยนะคะ ส่วนการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างดีนะ ส่วนสุขภาพก็ วิตกกังวลนะคะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการวิตกกังวลมากกว่านะคะ การงานค่อนข้างแย่นะคะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน แล้วก็หัวหน้างานนะคะ ก็เป็นการทำนายคร่าวๆสำหรับคนวันศุกร์นะคะ การงานค่อนข้างที่จะ แย่ การเงินพอใช้ได้นะคะ ส่วนสุขภาพก็วิตกกังวลนะคะ ก็เป็นการทำนายคร่าวๆค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในสัปดาห์นี้การงานของคนวันเสาร์ค่อนข้างที่จะมีความสุขแฮปปี้เลยนะคะ ก็ได้รับความสนับสนุนนะคะ จากเพื่อนร่วมงานจากเจ้านายเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ส่วนสุขภาพนะคะ ก็ไม่ถือว่าไม่มีอะไรร้ายแรงนะคะ การงานการเงินสุขภาพของคนวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ถือว่า ดีมากๆนะคะ ก็ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 มกราคมนะคะ ก็ทำนายไปเรียบร้อยทั้ง 7 วันแล้วนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็กดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ